ใครที่อยากให้ลูกเล่นกีฬาแต่ไม่รู้ว่าจะมีเทคนิคจูงใจลูกยังไงต้องฟังคลิปนี้นะคะ สิ่งแรกที่ผู้ปกครองควรทำถ้าหากว่าเราอยากจูงใจให้ลูกของเราเล่นกีฬานะคะ ก็คือการที่คุณเนี่ยจะต้องพาลูกเข้าไปคลุกคลีอยู่ในสนามใดสนามหนึ่ง ไม่ว่าจะอยากให้ลูกเล่นบอลก็พาไปสนามบอลค่ะ พาไปวิ่งเล่น พาไป ทำกิจกรรมต่างๆ ไปดูพ่อเล่นบอลไปดูโน่นนี่นั่นนะคะ หรือถ้าหากว่าอยากให้ลูกไปที่สนามแบดไปก็ไปวิ่งเล่นกันอยู่ในนั้นนะคะ เด็กก็จะได้ซึมซับแล้วก็เรียนรู้บรรยากาศเกี่ยวกับกีฬาประเภทนั้นๆ ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ เมื่อเขาโตขึ้น อันนี้เป็นเคล็ดลับที่สองนะคะ เวลาที่เขาโตขึ้น เราก็พาเขาไปลองค่ะ ไปทดลองเรียนกีฬาแต่ละประเภท อ่า แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องมาตามความชอบของลูกนะคะ ให้ลูกสนใจก่อน ไม่มีการบังคับนะคะ ว่าพี่หนุ่ยแนะนำนิดนึงนะว่าในช่วงที่ลูกไปลองเรียนเนี่ย ไม่ควรที่จะไปซื้อคอร์สที่แบบว่าเยอะๆ หรือว่าระยะเวลายาวนาน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการทดลองในช่วงแรกของลูกเนี่ยเขาอาจจะชอบ แต่เล่นไปเล่นมาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่ทางแล้ว ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปเสียเงินสำหรับคอร์สที่มันแพงๆก่อนนะคะ เมื่อลูกเราได้ทดลองเรียน กีฬาประเภทต่างๆแล้ว เขาก็จะเริ่มรู้ตัวตนของเขาแล้วค่ะว่า อ๋อ เขาชอบกีฬาแบบนั้นนะแบบนี้นะ แล้วเราก็ค่อยส่งเสริมสนับสนุนในกีฬาที่เขาชอบมากนั่นเองค่ะและสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนควรทำเวลาที่ลูกไปฝึกซ้อมกีฬา พี่หนุ่ยแนะนำเลยค่ะว่าในช่วงที่ลูกเล็กๆเนี่ยนะ เราควรที่จะไปเกาะขอบสนามด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล สนามแบดมินตัน เทเบิลเทนนิส หรือว่าสนามเทนนิสที่มันแบบอยู่กลางแจ้งก็ตาม ถามว่าทำไมจะต้องไปเกาะขอบสนามด้วย เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับลูกนั่นเองค่ะ เวลาที่เขาทำได้ เขาทำสำเร็จหรือเขาทำไม่ได้ เราก็จะได้ให้กำลังใจลูก แล้วก็ให้คำชื่นชมเขา แต่ว่ามันก็มีข้อแม้นะคะ ว่าในบางสนามเนี่ย คุณครูผู้สอนเขาก็บอกว่าถ้าลูกงอแง ถ้าหากว่าพ่อแม่เข้าไป ก็ไม่แนะนำให้พ่อแม่เข้าไป อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะอย่าลืมให้กำลังใจลูกทุกครั้งค่ะ เพราะว่าการฝึกฝนกีฬาเนี่ยแน่นอนว่ามันคงต้องเหนื่อยและหนักแล้วก็ยากด้วยเช่นกัน ดังนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้ลูกเนี่ยเล่นกีฬาแบบนี้ในระยะยาว สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งในเรื่องของการจูงใจให้ลูกเราอยากเล่นกีฬานั่นก็คือการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็การหาโค้ชที่ดีให้กับลูกค่ะ เพราะว่าการที่เรามีครูมีโค้ชที่ดีเขาจะเข้าใจจิตวิทยาในการสอนเด็กนะคะ บางครูบางโค้ชเนี่ยก็อาจจะไม่มีจิตวิทยามันอาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าเครียด แล้วก็มีความรู้สึกว่าถูกกดดัน และมันก็ไม่เป็นไปตามสเต็ปที่มันควรจะเป็นนั่นเองค่ะ และสิ่งถัดมาถ้าหากว่าเป็นไปได้นะคะ เวลาที่ลูกฝึกฝนในเรื่องของการเล่นกีฬา ถ้าพ่อแม่เข้าไปร่วมเล่นกีฬาประเภทนั้นๆด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงลูกเล็กๆนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าอืมเขาก็อุ่นใจ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะเล่นกีฬาค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็ร่วมลงสนามกับเขาด้วย สิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือว่าเวลาที่เราให้ลูกไปฝึกฝนในเรื่องของการเล่นกีฬาก็อย่าไปบีบบังคับเขา ถ้าหากว่าเขาไม่อยากที่จะเข้ารับการแข่งขันค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่อยากกดดัน อาจจะยังรู้สึกว่าฉันมาเล่นกีฬาฉันไม่ได้มาอยากมาเอาแชมป์หรือว่าไม่ได้อยากแข่งขัน ไม่ได้อยากลงสนามแข่งเนาะ เราก็อย่าเพิ่งบังคับ แต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือพาลูกไปดูตามแมตช์แข่งต่างๆค่ะ เวลาที่ลูกได้ไปเห็นเพื่อนลงสนาม ได้เห็นเพื่อนสามารถที่จะทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นได้แชมป์หรือไม่ได้ก็ ก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่า อืม ฉันอยากเป็นแบบนั้นด้วย หรือมีพลัง มี มีแรงขับที่จะฮึดสู้ไปด้วยเช่นกันค่ะ ก็ลองเอาเทคนิคเคล็ดลับอันนี้ไปสร้างแรงจูงใจให้ลูกของเราเล่นกีฬากันค่ะ